OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Saliba นะครับผมวิลเลียม Saliba นะฮะโอเคนะครับผมตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ใน Match Pass ถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อเนี่ยราคาจะอยู่ 125 ทองนะครับผมแต่ถ้าคนที่เคยซื้อแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 250 ทอง ก็ถือว่า ถ้าเป็น 250 เนี่ย มันก็จะได้กำไรประมาณ 50 ทอง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็คุ้มได้นักเตะได้พวก skill ได้พวกEXP มาเยอะเหมือนกันนะได้ Dominating 5 ดาวมาเพื่ออันนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มนะสำหรับการลดราคา Match Pass นะครับผมโอเค ตัวล่าสุดกับตัวก่อนอันนี้นะหาตัวที่ดีสุดก่อนละกัน Saliba มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะ ฝรั่งเศสเหรอ ฝรั่งเศสบิวอัพหมดเลยแหละผมว่า นะโอ้โห ตัวเนี้ยเกมรับดีกว่าแต่พวก engagement tackling โอ้โห 98 98นะอยู่ในแพ็คของ Epic นะตัวเนี้ยก็จะหายากหน่อย ตัวนี้ก็จะหายากหน่อยอยู่ในแพ็ค Epic นะครับผมหายากหน่อยโอเค โอเค โอ้โห98เอาง่าย98น่าจะกินขาดหมดทุกเวอร์ชันว่ะ เวอร์ชันอื่นน่าจะเทียบไม่ติดแล้ว96เหรอ9โอ้โหก็ไม่ได้96บวกแค่1ก็คือดุดัน ไม่ได้เลยว่ะ98แม่งของจริงว่ะ นะ ตัวนี้อยู่ในแพ็ค Epic เหมือนกัน เก่าเปล่าวะเก่าหรือใหม่เก่าเก่าดูจากเสื้อแล้วเก่า นะ ยังสู้ไม่ได้โอ้ง่ายเลย98ดีสุดแล้วตอนเนี้ย stat แม่งไปไกลเหลือเกิน นะ stat มันไปไกลมากและติด boost เนี่ย102นะธรรมดาที่ไหน96 98 92 92กองหลัง feature เขียวตัวเก่า feature เขียวก็ได้ความหลากหลายแหละแต่เกมรับจริงไม่ได้ส่วนตัวล่าสุดเนี่ย96อยู่ใน Match Pass ถามว่าน่าสนใจไหม ถือว่าน่าสนใจพอสมควร นะแต่ก็ยังสู้ตัว98ไม่ได้อยู่ดี แต่มันก็ได้พวกความเร็วมานะ ได้ความเร็วนะครับผมได้ลูกโหม่ง นะได้ความเร็วได้ลูกโหม่งได้กระโดดได้ stamina แต่เกมรับไม่ได้อยู่แล้วนะสู้98ไม่ได้นะ เอาง่ายตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัว98เวอร์ชันนี้ Saliba นะส่วนตัวล่าสุดเนี่ยถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นเนาะ น่าจะเป็นรองแค่98หรือเปล่าเนี่ยดีกว่าแน่ๆน่าจะเป็นรองแค่98หรือเปล่า และเป็นตัวใหม่ และราคาไม่แพงทุกคนซื้อได้โอ้โห เกมรับตัวเก่า engagement ตัวใหม่ tackling ตัวใหม่ ได้ stamina โอเคโอเคโอเคดีกว่านะครับผมตัวล่าสุดดีกว่านะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันโดยรวมแล้วมันดีกว่านะตัวนี้ กระโดดแข็งแกร่ง stamina โอเคให้ตัวล่าสุดดีกว่า96ตัวแพ็คอาร์เซนอลโค้ดบูท นะโค้ดบูท ว้าว โค้ดบูทเกมรับทั้งหมดเนี่ย ดีกว่าทุกอย่างเลยนะแต่ตัวล่าสุดได้ stamina ได้กระโดดได้ speed ได้ลูกโหม่ง ให้ตัว9ให้ตัวนี้ว่ะ ให้ตัวนี้ว่ะ นะให้ตัวนี้นะให้ตัว Saliba เวอร์ชันนี้ว่ะอย่างน้อยมันเกมรับคือมันดีทุกอย่างเลย เกมรับแข็งแกร่งเนี่ยดีทุกอย่างแต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันไปแนวแบบสายความเร็วนะจ่ายบอลดีลูกโหม่งได้ speed ดี stamina เยอะแต่เกมรับก็สู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดี นะครับผมโอเค นะโอเคตัวนี้100หรือเปล่าตัวนี้เหมือนผมเคยมีนะ ตอนนี้อาจจะ100ใช่ไหม100ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะ100นะผมว่า น่าจะ100น่าจะ100นะ น่าจะ100เดี๋ยวขอเช็คก่อน น่าจะ100เหมือนกัน น่าจะ100เหมือนกัน นะ โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะสำหรับตัวโค้ดบูทนะฮะ โค้ดบูทน่าจะ100แหละเพราะว่ามันดูดีกว่าเวอร์ชันนี้นะดูดีกว่านะ นะ99ว่ะ99จริงเหรอวะ แต่ตัวล่าสุดแม่ง100นะครับผมตัวล่าสุดแม่ง100นะฮะ99เออว่ะทำไมอ่ะทำไมเวอร์ชันนี้99ทำไมเวอร์ชันนี้100อ่ะ แต่ถ้าที่เกมรับที่มันเน้นๆจริงๆมันดีกว่าทุกอย่างเลยนะ ดีกว่าทุกอย่างจริง นะแล้วทำไมได้แค่99วะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจ หรือว่า stamina เหรอ speed เหรอแต่ speed ก็เร็วก็บวกเยอะ แต่ถ้าเอาจริงยืนหลังจริงอะผมว่าเวอร์ชันเนี้ยดูดีกว่าน่าจะแน่นกว่าแหละเอาง่ายเกมรับแน่นกว่าแต่ตัวเนี้ยมันได้ความเร็ว ได้จ่ายบอลหลากหลายกว่า แต่ถ้าจะให้เลือกก็ให้ตัวนี้นะให้ตัวนี้ดูดีกว่า ดูดิมันชัดเจนมากขนาดเนี้ย <laughs> นะครับผมโอเค โอเคโอเค น่าจะหมดแล้วมั้งตื่นน่าจะอันนี้แหละ น่าจะไม่มีแล้ว Saliba นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็เป็น98อยู่แล้ว นะเป็นตัว98อยู่แล้วส่วนรองลงมาเนี่ย ให้ตัวโค้ดบูทตัวนี้ นะให้ตัวโค้ดบูทตัวนี้นะแล้วก็เป็นตัวล่าสุดเป็นอันดับ3นะสำหรับ Saliba นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย let's go.